หลังจากที่ท่านอนุญาตผมอยู่พำนัก ผมก็กำลังเดินขึ้นกุฏิที่อยู่ลึกที่สุดไกลที่สุดของวัด นี่คือระหว่างทางที่ผมเดิน เหนื่อยครับเพราะว่า เป้ด้านหลังผมต้องสะพาย ตอนนี้เดินขึ้นนะครับไม่รู้ว่าจะมี น้ำไหล ไฟติดหรือเปล่าอะไรเนี่ย มีสุขมีสุขนะ อยู่ไกลอยู่มันอย่ารบกวนกันนะ ทุกๆครั้งของการเข้าป่า ชีวิตในป่าเป็นชีวิตที่สงบมีความสุขโดยธรรมชาติ ธรรมชาติมนุษย์ทุกๆคน กลัวภัยผมก็เช่นเดียวกัน แต่ มีใจเพียงแค่พยายามแค่นั้นเอง ผมไม่ใช่ผู้กล้า แต่ผมเป็นผู้พยายาม นี่ครับมาถึงแล้ว เหนื่อยเหมือนกัน เนื่องจากเป็นกุฏิที่ไม่มีใครมาอยู่เลย ผมต้อง ดูก่อนว่าไฟ ยังใช้การได้อยู่ไหมเพราะนานทีเดียวโอเค ไฟใช้การได้ ทีนี้ผมต้องทำความสะอาดกุฏิ นี่เป็นกุฏิแบบวิถี พระ วัดป่าสายหลวงปู่มั่นนะครับ โอ้รกทีเดียว เนื่องจากไม่มีใคร เพราะท่านอยู่องค์เดียวนะครับจนท่านชอบสมถะ ไม่มีใครไม่อยู่ พระไม่มี ส่วนผม นานๆมาที ยังโชคดีครับโอเค ยังมีไฟครับยังมีไฟ ตอนนี้ถึงเวลาที่ แต่สัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเนื่องจาก ป่าปกคลุมไปด้วย ต้นไม้นะครับสัญญาณเน็ตจะมีหาย ตอนนี้จะถึงเวลาที่ผมจะต้องทำความสะอาดนะครับ วัดกลางป่า นี่แหละครับคือดินแดนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตอนก่อนหน้านี้ที่ไลฟ์สด ว่าเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นี่ครับเป้สัมภาระ นี่ต้อง เป็นบุญกุศลที่ผมมีแฟน ที่ ไม่เคยหวงห้ามไม่เคย ที่จะขัดขวางหากผมจะมาวัดนะครับ ผมโชคดีมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดี เจียดสละเวลาเสียสละมาส่ง ตอนนี้ถึงเวลาผมต้องทำความสะอาดนะครับ โอ้ฝุ่นเยอะทีเดียว ไม่รู้คืนนี้จะได้นอนกี่โมงนะครับ แต่ถ้ามาอยู่วัดแล้วก็ต้อง วัดจิตวัดใจจริงๆว่า เราจะมานอนหรือมาทำอะไรแค่นั้นเอง นี่ครับชีวิตวัดป่าก็จะเป็นอย่างนี้ พระท่านอยู่ รูปเดียว ผมนักภาวนาของท่านอยู่รูปเดียว แต่ท่านไม่ค่อยชอบให้ เปิดเผยนามท่านผมก็จึงไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับ จึงไม่สามารถที่จะเปิดเผยนามของท่านให้ฟัง เพราะท่านชอบอยู่สงบ อยากย้ายเต็มเลย นี่คือเสียงลิงเลไลนะครับที่อยู่ในป่า จะแปลกใจนะครับสัญญาณเน็ตมีหาย เพราะว่าป่ามันปกคลุมนะครับป่าที่ผมมาอยู่ ในส่วนลึกของกุฏิท้ายวัด จะเป็นส่วนที่ป่าค่อนข้างทึบ เพิ่งผ่านพ้นหน้าหนาวมา ตอนนี้ผมกำลังเริ่มทำความสะอาด เดี๋ยวผมสำรวจห้องน้ำก่อน นี่ครับทางเข้าสู่ห้องน้ำ สัญญาณมีหายหายขาดขาดนะครับเพราะว่า อยู่ในป่า ไม่มีใครทำความสะอาดไม่มีใครอยู่ สัญญาณมีขาดขาดหายหายนะครับเพราะไม่มีใครอยู่ เช็คน้ำก่อน อุ้ยตกใจ โอเคน้ำไหลก็ใช้ได้แล้ว จะพาเดินดูทางเดินจงกรม เส้นนี้จะมีทางเดินจงกรม นี่ครับทางเดินจงกรมราวๆ 35 ถึง 70 35 ถึง 40 ขออนุญาตนะครับเทพารักษ์ ขออนุญาตเทพารักษ์ให้เพื่อนๆดูสักหน่อย เส้นทางเดินจงกรมนี้นะครับราวๆ 35 ถึง 49 เป็นเส้นทางของสายวัดป่ากรรมฐานจะมีอยู่ทุกๆกุฏิ เพื่อให้พระเพราะส่วนใหญ่ท่านไม่ค่อย รับญาติโยมต่างถิ่นนะครับยกเว้นคนที่ ท่านพิจารณาเป็นพิเศษก็จะได้รับ ข้ออนุญาตในการเข้าอยู่กุฏิ ผมให้ดูบรรยากาศภายรอบนอก เป็นกุฏิที่โดดเดี่ยว ผมต้องทำความสะอาดแล้วครับคืนนี้คงต้องนานอยู่พอควร ห้องน้ำ ครับ ขอบคุณพัญญา ที่อนุญาตให้มาวัดและก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกๆคนที่มาส่ง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเดี๋ยวผม ทำความสะอาดกุฏิ เพื่อพำนักในช่วงระยะนี้ก่อน ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ